เราดูสารคดีน่าจะ น้ำจะมวลน้ำจะมีก่อน ก่อนที่จะมีแผ่นดิน คุณโยมเข้าใจเนาะเหมือนกับที่อุกกาบาตน้ำแข็ง วิ่งชนกันแล้วก็มีการดูดจาก เศษของ อ่าดาวเคราะห์ ที่ มีการ ระเบิดออกมาแล้วทำให้เกิดเป็นโลกขึ้นมากันนี่ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้อยู่แล้วเนี่ยในเรื่องนั้นนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย สสาร ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้ว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้แต่แก้วน้ำอย่างที่เราเคยพูด นะ ถ้าเราพูดไปแล้วในสาระมันมีความมีความรู้มีประโยชน์ก็ จำในสิ่งที่มีประโยชน์นะคุณโยมบางทีก็ไม่มีสาระ นะนั่นแหละ นะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเนาะนี่แหละเป็นลักษณะที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแก้วน้ำวันนี้มันไม่แตกพรุ่งนี้มันก็แตก หรือคุณโยมคิดว่ามันไม่แตก แล้วแต่คุณโยม อันนี้คือความคิดของโยม นะแต่เราบอกว่ามันต้องพังแน่นอนนะอย่างที่เนี่ยอาคารก่อสร้างมาเนี่ยมันยังพัง นี่อย่างที่เราเนี่ยได้ ได้เขาเรียกว่าได้พัดลมมาเห็นไหม ใช้งานเฉพาะ งานกฐินเนี่ยหลังจากนั้นวันพระเนี่ยไม่ได้เปิดเลยหน้าหนาวทีนี้เงียบกิ๊บพัดลม คุณโยมเห็นไหมเนี่ย ไม่มีเลย นั่นแหละ ไม่ได้เปิดเลยทีนี้ไอ้พัดลม ก็ติดไว้อย่างนั้นไม่รู้จะพังหรือเปล่านะถ้าไม่ไม่ได้เปิด อ่า <laughs> นะ พัดลมเราสั่งมาสั่งมาจากไหน อะไรเนาะยี่ห้อ อะไรไม่รู้เราสั่งมาจาก ลาซาด้า ราคาอยู่สามร้อยกว่าบาทเนี่ยนะสามร้อยแปดสิบบาท นะ เนี่ยเอามามันติดเสานี้สั่งหมดมาทั้งหมดหกตัวก็ใช้ดีเนาะ เป็นใบพัดที่อ่อนแต่ความเย็นก็โอเคใช้ได้เลย นะนี่แหละเป็นลักษณะนี้คุณโยม นะก็ออกมานี่แหละนี่เป็นลักษณะที่ว่าทำไม นะเราต้องซ่อมเราต้องสร้างนี่เราเข้ามาอยู่ในเพศสมณะตรงนี้เราก็ต้องดูแลวัดวาอารามเหมือนกับบ้านเรา อย่างที่เราเคยอยากจะพูดเมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้พูด วันนี้เราพูดว่าอย่างที่โยมพ่อเนี่ยเขาสร้างบ้านเขาอยู่กับลูกกับ ภรรยาแล้วก็เกิดเราขึ้นมาเนี่ย นะ พอเราโตกันไปก็แยกทางกันไปมีครอบครัว อย่างเราเนี่ยไม่มีบ้านไม่มีครอบครัว ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวหล่อนๆมีแต่นี่แหละเขาเรียกว่าอริยทรัพย์ก็คือตัวเองกับความรู้ พอหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ นะครั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุตกหลังคาขาหักเราก็เลย มาพักผ่อนขอให้พักผ่อนสักปีนึงคุยกับหลวงพ่อ เอาไปมาไม่มีคนดูแลท่านก็เลยต้องอยู่ นั่นแหละคุณโยม ไม่ได้ไปไหนดูแลหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็คือบิดาผู้เกิดเกล้าของเราเนี่ย มีบุญคุณมากมายมหาศาลคือท่านให้ชีวิต คือการให้ให้ชีวิต นั่นแหละ นั่นแหละคุณโยม ถ้าเราไป ถ้าเราไปตอนนี้โดยที่ท่านนั้นน่ะอยู่เพียงลำพังคุณโยมเหมือนกับลูกอกตัญญู ลูกอกตัญญูนะคุณโยม ไม่ใช่ว่าเนรคุณธรรมดา ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลย เออคุณโยมคิดดูเอาเองก็กัน เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย นะ เราต้องดูดูดูแลท่านจนกว่าวาระสุดท้าย ที่จะมาถึง หรือเราจะไปก่อนเราต้องไปกันข้างนึงนี่แหละเราบอกแค่นี้ นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปมันเป็นไปตามกาลเวลาอยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตาย มันหลีกเลี่ยงไม่พ้น นี่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติใครบอกธรรมะมันไม่ใช่ธรรมชาติ นะธรรมะมันก็คือธรรมชาติก่อให้เกิดอะไร นะ ก่อให้เกิดการปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องในเรื่องการ ในเรื่องการดูแลธรรมชาติดูแลตัวเองดูแลในเรื่อง การอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกมีกฎระเบียบมีการข้อปฏิบัติกิจวัตรร่วมกันเกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีเกิดขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องของธรรมะคุณโยมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ เรามีความเห็นย้อนแย้งกับหลายๆครูบาอาจารย์ท่าน เหมือนกันแต่ ความรู้ในส่วนมากเนี่ยเราจะเอามาจากไหน มาจาก Google ทั้งหมดเลยเรามาวิเคราะห์พินิจพิจารณาบางทีมันก็ถูกบางทีมันก็ใช่บางทีมันก็ไม่ใช่ เราต้องใช้สติปัญญาพินิจพิจารณาเอาว่าสิ่งไหนมันคือมูลเหตุที่แท้จริง ที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ นะแต่ที่แน่ๆคืออนาคตของเรานั้นก็คือ คือเราจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้ก็คือเสียชีวิต หรือว่าง่ายๆก็คือ ตายจากกันนั่นแหละคุณโยม แต่เราถ้าเราอยู่ในเพศสมณะแบบนี้เราก็คงจะไม่ตายหรอกเรามรณภาพไปแล้วกัน <laughs> ไม่ตายใช่ไหมคุณโยม